รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ การศึกษาขั้นพื้นฐาน สกลระดับอำเภอห้วยเม็ก จัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไซต์ในรูปแบบออนไลน์ และเยี่ยมบ้านนักศึกษา คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ได้ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางเก้าตำบล คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย จัดโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย บุคลากรสกลระดับอำเภอห้วยเม็กลงพื้นที่ดำเนินการสำรวจข้อมูล ผู้ที่ไม่อยู่ในระบบการศึกษาที่ไม่จบการศึกษาภาคบังคับ อายุระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบ ปี ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สกลระดับอำเภอห้วยเม็ก ได้จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักศึกษา จัดโครงการจัดการเรียนรู้การบริหารขยะ และจัดโครงการสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยสำหรับนักศึกษา ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ บุคลากรสกลระดับอำเภอห้วยเม็ก จัดการเรียนการสอนสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้จัดโครงการกฎหมายน่ารู้ขับขี่ปลอดภัย สร้างวินัยจราจร ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมการศึกษาเพื่อการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ได้จัดโครงการปลูกผักปลอดสารพิษ ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้จัดโครงการการประหยัดพลังงานไฟฟ้าเพื่อสิ่งแวดล้อม ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยการศึกษาตามอัธยาศัย สกลระดับอำเภอห้วยเม็กได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ร่วมกับอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านครอบครัวรักการอ่าน และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมอื่นๆสกลระดับอำเภอห้วยเม็กเข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ หนึ่งแสนต้น หนึ่งแสนความดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า เข้าร่วมกิจกรรมโครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพจังหวัดกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ไทยรัน สองพันยี่สิบสี่ ระยะทาง ห้า กิโลเมตร และมหกรรม To be Number One Run สอ พันยี่สิบสี่ เข้าร่วมพิธีเปิดการฝึกอบรมตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ รับการนิเทศติดตามนโยบายจุดเน้นโครงการกิจกรรมการเรียนการสอนและการดำเนินงานของสถานศึกษาไตรมาส สาม สี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมงานสมัชชาคุณธรรมและตลาดนัดคุณธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอห้วยเม็กมอบหมายบุคลากรเข้าร่วมโครงการอบรมบุคลากรเพื่อพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลให้กับบุคลากรในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือภายใต้โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนบุคลากรสกลระดับอำเภอห้วยเม็กร่วมเป็นวิทยากรในโครงการเสริมสร้างกลไกการพัฒนาผู้สูงอายุในชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการชุมชนล้อมรักพื้นที่เป็นฐานชุมชนเป็นศูนย์กลางแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสุภาวดีมาตรา ตำแหน่งครู ได้รับการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอห้วยเม็กพร้อมด้วยบุคลากรสกลระดับอำเภอห้วยเม็กเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจและร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มทองพุ่มเงินและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสกลระดับอำเภอห้วยเม็กขอขอบคุณค่ะ